ผมรู้สึกว่าเดินมาถึง ตัวน้ำตกชั้นที่เก้าแล้วนะครับ โอ้ยและน้ำลูบหน้าหน่อยก็ยังดีครับ อันตรายห้ามปีนขึ้นหน้าผา ผมเห็นแล้วครับเพื่อนๆ ที่อยู่ข้างหน้าผมครับบนน้ำตกชั้นที่เก้ามีผีเสื้อบินเต็มเลยครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva
Rider
วันนี้ผมอยู่ที่ ปั๊มปตท.อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเล่นน้ำกันนะครับ ผมชื่อว่าน้ำตกเก้าชั้นนะครับผมอยู่ ในเขตอำเภอสวนผึ้งเนี่ยครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมแวะปั๊มเสร็จ เติมน้ำมันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ซื้อน้ำกินสักหน่อยครับผมเซเว่นอยู่ด้านหลังนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวไป ทำธุระส่วนตัวเสร็จเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับผมจากปั๊มปตท.สวนผึ้งไปอีกยี่สิบกิโล แล้วเจอกันที่น้ำตกซุปเปอร์สองร้อยพี่
สองร้อยนะครับ
ครับผม
อำเภอสวนผึ้งน้ำตกเก้าชั้น Let's go จากนั้นเราก็เดินทางจากปั๊มปตท.สวนผึ้งไปยังน้ำตกเก้าโจนอีกประมาณ สิบแปด กิโลเมตร รายละเอียดความเป็นไปเป็นมาของน้ำตกเก้าชั้นหรือน้ำตกเก้าโจน ตั้งอยู่บ้านห้วยผาก ตำบลผาผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ความสูงของน้ำตกทั้งหมด เก้า ชั้น จากชั้นบนถึงชั้นล่าง ระยะทางโดยประมาณกว่า สอง กิโลเมตร ต้องใช้เวลาเดินขึ้นลงทั้งหมด สองถึงสาม ชั่วโมง ในการเที่ยวเยี่ยมชมน้ำตก เก้า ชั้น ตั้งอยู่ในแนวเทือกเขาตะนาวศรี แต่เดิมน้ำตกนี้รู้จักกันเฉพาะในกลุ่มของชาวกะเหรี่ยง ต่อมาเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มีบริษัทของชาวต่างชาติได้รับสัมปทานบัตรเข้ามาทำเหมืองแร่ที่ตอนล่างของน้ำตก จนกระทั่งหมดสัมปทานเมื่อ พ.ศ. สองพั ห้าร้อยยี่สิบสาม หลังจากนั้นทางอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีและ กลุ่มองค์กรท้องถิ่นต่างๆ ได้ร่วมกันพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจนมาถึงกระทั่งปัจจุบัน เหตุที่ชื่อน้ำตกเก้าโจนอาจเป็นเพราะที่นี่มีน้ำตกอยู่จำนวน เก้า ชั้น จึงเปรียบเทียบกับคำว่ากระโจนของน้ำลงจากหน้าผา เลยเกิดความเข้าใจผิดของความหมายและตัวสะกด จึงกลายเป็นเก้าโจน ซึ่งฟังดูแล้วเหมือนแหล่งซ่องสุมของโจรผู้ร้าย และดูน่าสะพรึงกลัวสำหรับผู้ที่จะมาท่องเที่ยว ดังนั้นจึงเปลี่ยนเป็นชื่อว่าน้ำตกเก้าชั้นแทน เพื่อนๆมาลุ้นกันกับผมว่าทริปนี้ที่น้ำตกเก้าชั้นจะมีน้ำให้ผมได้เล่นกันไหม
ถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆ เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปหาซื้อ ตั๋วทางเข้า น้ำตกก่อนดีกว่า อ๋อแต่คอแห้งจังเลย หาน้ำกินก่อนดีกว่าเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอาโค้กใส่น้ำแข็งขวดหนึ่งครับ ได้แล้วครับเพื่อนๆ โค้กเย็นๆหนึ่งแก้วสำหรับอากาศร้อนๆแบบนี้ เดี๋ยวเราซื้อตั๋วกันก่อน เอาเอาตั๋วซื้อตั๋วใบหนึ่งครับผม เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เราต้องซื้อตั๋วเข้าเที่ยวชมน้ำตกก่อนนะครับ ใบละยี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆ เดินเข้ามาได้นิดนึงนะครับผมจากที่จุดเรา ซื้อตั๋วเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะถึงน้ำตกชั้นที่หนึ่งนะครับผม อีกหนึ่งร้อยเมตร คือชั้นสอง ต้องต้องเดินเข้าไปอีกหนึ่งร้อยเมตรนะครับเพื่อนๆถึงชั้นสอง น้ำตกเก้าชั้น
เก้าสวยมันจะตกมันจะเส้นสามมันตก
นี่คือน้ำตกชั้นที่สอง โอ้ น้ำแรงมากเพื่อนๆ น้ำตกชั้นที่สองเราจะรอดไหมครับเนี่ย เรามาเที่ยวน้ำตกแล้วมาเที่ยวป่า ขึ้นเขากันแน่เนี่ย จากชั้นสองนะครับเพื่อนๆ สู่ชั้นสามนะครับ ผมก็จะเดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไปหาน้ำตก หรือไปหาหน่อไม้กันแน่ก็ไม่รู้ นี่เราจะเดินกันไปถึงไหนเนี่ย อ่าครับเพื่อนๆ ผมฉลาดครับ <laughs> ผมเดินอยู่ข้างบนธารน้ำตกนะครับ ที่ตอนนี้ยังไม่เห็นวี่แววของน้ำสักเท่าไหร่ แต่อย่าเพิ่งถอดใจครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรอไปรอลุ้นชั้นที่สามกันว่ามีน้ำหรือเปล่า เดินมาได้พักหนึ่งครับเพื่อนๆ ถึงแล้วครับ ชั้นสามโอ้ไหนไปดูใกล้ๆดีครับว่าเป็นยังไงบ้างน้ำตกชั้นสาม น้ำแรงไหมโอ้ยตอนนี้ครับเพื่อนๆ ผมได้เดินผ่านชั้นสามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือบรรยากาศด้านข้างตรงที่เป็นลำธารที่น้ำตกไหลนะครับเพื่อนๆ โอ้ยสามชั้นผ่านไปครับเพื่อนๆโอ้ยวันนี้ผมจะได้เอาตูแช่น้ำไหมเนี่ยถึงแล้วครับเพื่อนๆ ชั้นสี่มาดูกันว่าน้ำแรงไหมเอาละครับเพื่อนๆ อันนี้คือทางเดินขึ้นไปน้ำตกชั้นที่ห้าต่อนะครับ จะเป็นทางชันๆนะครับผมนิดนึง โขดหินผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเองหรือคนมาเรียงไว้นะครับชันเหมือนกันไม่มีราวจับด้วยต้องเดินด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพื่อนๆ โอ้ ชั้นห้าอีกไกลไหมครับเนี่ย
ไปไม่ถึงค่ะลงมาก่อนมันน่ากลัว
อ๋อ ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปกันต่อไหนๆเรามากันถึงนี่แล้ว เอออันนี้ใช่นะเนี่ย ป้ายอยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอเลย อ่าผมเห็นแล้วครับเพื่อนๆ ที่อยู่ข้างหน้าผมครับน้ำตกชั้นที่หกนะครับไอ้ไอ้สักครู่อันเมื่อกี้คือชั้นที่ห้านะครับเพื่อนๆแต่ผมหาป้ายไม่เจอ เลยเลยเดินเลยมาถึงเนี่ยครับชั้นที่หกเนี่ยครับเพื่อนๆ ชั้นที่หก อ้ายแล้วยังไงนี่วันนี้จะได้เอาก้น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 แช่น้ำหรือเปล่าเนี่ย ครับไปครับตอนนี้ผมเดินอยู่ในส่วนของทาง น้ำตกนะครับเพื่อนๆ จากที่เราเดินลัดเลาะเลียบ ทางน้ำตกนะครับ อันนี้เราก็เดินมาตามทางน้ำตกเลย ผมเห็น แล้วข้างหน้า โอ้ เพื่อนๆเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับ นี่คือน้ำตกชั้นที่หกนะครับ
Wow.
เดี๋ยวผมขอนั่งพักเหนื่อยตรงนี้สักครู่หนึ่งครับผม เดินมาหกชั้นนี้เอาเรื่องเลยครับผม ไม่รู้กี่ร้อยเมตรแล้วนะครับผมทางเดินไม่มีป้ายบอกด้วยครับว่าทางขึ้นมาบนน้ำตกเนี่ยแต่ละชั้นห่างกี่เมตรนะครับ แต่ เจ้าหน้าที่ บอกกับผมว่าถ้าถึงชั้นเก้าเนี่ย ยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับมันเป็น หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรในป่านะครับ คาดเดาอะไรไม่ได้เลยครับ สดชื่น โอ้ยและน้ำลูบหน้าหน่อยก็ยังดีครับ เริ่มมีพลังแล้ว เดี๋ยว ผมจะลองเดินขึ้นไปอีกสักชั้นหนึ่งว่าชั้นที่เจ็ดเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆยังพอมีเวลา เดี๋ยวเราเดินไปดูชั้นที่เจ็ดกันอีก ชั้นหนึ่ง ดูซิว่าจะเป็นยังไง อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือเส้นทางที่ จะเดินไปทางน้ำตก ชั้นที่เจ็ดนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะผมจะเดินตามตรงลำธารก็ได้แต่ว่ามัน จะเดินค่อนข้างยากนิดหนึ่งและประกอบกับบางจุดมันจะลื่น ถึงน้ำไม่เยอะนะครับ ถ้ารองเท้าเราเปียกน้ำ หรือเหยียบน้ำตรงที่มีตะไคร่นะครับเพื่อนๆมันจะลื่น ทรงตัวไม่ได้เลย ผมก็เลยเลือกมาเดินทางที่เรียบกับตัว ลำธารน้ำตก ดีกว่านะครับ จะ แห้งๆร้อนหน่อยแต่ก็ เดินสบายกว่า อ้าวครับทุกคนเดินมาแบบงงๆครับ มาถึงชั้นแปดเฉยเลย อ้าวยังไงสงสัยผมผมคงเดินเลยชั้นเจ็ดขึ้นมานะครับเพราะว่าทางเดินเนี่ยมันมันเป็นป่าจริงๆมันจะแบบมีต้นไม้หรือโขดหินบังตรงจุดที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ติดตั้งป้ายไว้นะครับเพื่อนๆแล้วประกอบกับวันนี้ ค่อนข้างเย็นแล้วนักท่องเที่ยว เริ่มกลับลงไปหมดแล้ว ผมน่าจะเป็นกลุ่มสุดท้าย เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่า บริเวณชั้นแปดเนี่ยน้ำตกจะเป็นเช่นไรนะครับ นี่คือหน้าตาของน้ำตกชั้นแปด ในเดือนเมษายนนะครับ อันตรายห้ามปีนขึ้นหน้าผาและไม่อนุญาตให้ขึ้นไปเหนือบนชั้นเก้าโดยเด็ดขาด ผมมีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเดินมาถึง ตัวน้ำตกชั้นที่เก้าแล้วนะครับ แบบ ฟุกๆเลยครับผม โอ้ my god ไอ้ครับเพื่อนๆน้ำตกชั้นที่เก้านะครับโอ้โห สูงจริงๆ ธรรมชาติจริงๆครับเพื่อนๆ บนน้ำตกชั้นที่เก้ามีผีเสื้อบินเต็มเลยครับ เย่และแล้วผมก็พิชิตน้ำตกเก้าชั้นหรือน้ำตกเก้าโจนได้สำเร็จนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่บนชั้นที่เก้านะครับ
สำหรับการมาเที่ยวน้ำตกในฤดูร้อน ได้เจอน้ำประมาณนี้ผมถือว่าโชคดีแล้ว เพราะว่ายังมีอีกหลายที่ไม่มีน้ำเลย ถ้าเข้าฤดูฝนเมื่อไหร่ ถ้ามีโอกาสผมจะกลับมาเที่ยวที่น้ำตกเก้าชั้นใหม่อีกครั้ง ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lopburi Cagiva Rider แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย